ภูมิปัญญาท้องถิ่นบนเส้นทางการท่องเที่ยวภาคกลางตอนล่าง เส้นทางที่สอง สุพรรณบุรี กาญจนบุรี เส้นทางที่สอง จังหวัดสุพรรณบุรี กาญจนบุรี เริ่มต้นเดินทางจากจังหวัดสุพรรณบุรี ดินแดนประวัติศาสตร์ยุทธหัตถี เมืองที่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำของประเทศไทยมานานกว่า สามพัน ปี มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจต่างๆ เช่น พระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติชาวนาไทย หรือแม้แต่สถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นตลาดเก่า สำหรับนักท่องเที่ยวที่นิยมชมชอบการเลือกซื้อสินค้า เช่น ตลาดสามชุก หรือตลาดเก้าห้องร้อยปีเป็นต้น จังหวัดสุพรรณบุรี นอกจากจะเป็นเมืองเก่าที่มีประวัติศาสตร์อย่างยาวนานแล้ว ยังเป็นเมืองแห่งวรรณคดีอีกด้วย ไม่เว้นแม้แต่ในงานศิลปหัตถกรรม กลุ่มศิลปหัตถกรรมบ้าน ธรรมกุล เริ่มต้นแนวคิดที่ต้องการจะอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมจิตรกรรมฝาผนัง ตามผนังโบสถ์และวิหาร ตามวัดต่างๆ จึงได้มีการรวมกลุ่มกับสมาชิกในชุมชน ที่มีใจรักในงานศิลปะ นำงานศิลปะดังกล่าวมาคัดลอกลงบนผลิตภัณฑ์ ที่ทำมาจากดินเผาและงานไม้ เพื่อใช้เป็นของประดับตกแต่งบ้าน ซึ่งได้มีการประยุกต์นำลวดลาย ทั้งจากวรรณคดีไทย งานคัดลอกจิตรกรรมฝาผนัง และวิถีชีวิตไทย กลายเป็นสินค้าภูมิปัญญาที่มีเอกลักษณ์เฉพาะของชาวจังหวัดสุพรรณบุรี นอกจากนี้ จังหวัดสุพรรณบุรียังมีชื่อเสียงในเรื่องของงานหัตถกรรมจักสานไม้ไผ่และหวาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่กลุ่มหัตถกรรมจักสานไม้ไผ่และหวาย บ้านโพสี ที่ยังคงรักษาเอกลักษณ์ และภูมิปัญญาท้องถิ่น เรื่องการจักสานที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษชาวไทยพวน ที่อพยพถิ่นฐาน มาตั้งรกรากที่นี่ มานานกว่า สองร้อย ปี ซึ่งแต่เดิมชาวบ้านที่นี่ได้เริ่มชิ้นงานจักสาน จากการใช้เองภายในครัวเรือน จากนั้นจึงได้มีการเผยแพร่ความรู้ความชำนาญให้กับเพื่อนบ้าน เพื่อเป็นการใช้เวลาว่างหลังจากการทำนาให้เป็นประโยชน์ โดยนำวัสดุที่มีอยู่แล้วในชุมชนอย่างหวายและไม้ไผ่ นำมาจักสานเป็นกระเป๋า ตะกร้าใส่ของ และเครื่องใช้ในครัวเรือนต่างๆ ซึ่งมีลวดลายเฉพาะที่บ่งบอกความเป็นเอกลักษณ์เครื่องจักสานของที่นี่ คือลายดอกพิกุล และลายหนามทุเรียน ซึ่งถือเป็นลายยอดนิยมของบรรดาเครื่องจักสานของที่นี่ จากจังหวัดสุพรรณบุรีมุ่งหน้าสู่ดินแดนแห่งแม่น้ำแคว นั่นคือจังหวัดกาญจนบุรีนั่นเอง จังหวัดกาญจนบุรีมีชื่อเสียงในเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ ที่เป็นประวัติศาสตร์ของโลก อย่างสะพานข้ามแม่น้ำแคว รวมทั้งสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติอย่างน้ำตกไทรโยคน้อย และอุทยานแห่งชาติเอราวัณ รวมทั้งสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นสถาปัตยกรรมโบราณอย่างอุทยานประวัติศาสตร์ปราสาทเมืองสิงห์ สำหรับภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันดี ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ คงหนีไม่พ้นอุตสาหกรรมการทำพลอยที่อำเภอบ่อพลอย แหล่งผลิตพลอยคุณภาพที่มีชื่อเสียงมาหลายชั่วอายุคน โดยเฉพาะพลอยไพลิน ที่เป็นสินค้าขึ้นชื่อของที่นี่ ด้วยคุณภาพของสินค้า ประกอบกับฝีมือการเจียระไนที่ประณีต จึงทำให้ภูมิปัญญาการเจียระไนพลอยของชาวบ่อพลอย กาญจนบุรี ยังคงเป็นสินค้าที่ทำรายได้เข้าสู่ชุมชนอย่างต่อเนื่อง นอกจากพลอยเมืองกาญจะขึ้นชื่อแล้ว วุ้นมะพร้าวยังเป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญา ที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ มักจะนิยมซื้อกลับไปเป็นของฝาก หรือรับประทานเอง โดยเฉพาะต้นตำรับอย่างวิมลวุ้นมะพร้าวอ่อน ซึ่งเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในจังหวัดกาญจนบุรี ที่ได้รับเครื่องหมาย และวุฒิบัตรเชลชวนชิม รับรองคุณภาพและความอร่อย ด้วยความหอมหวานของมะพร้าวน้ำหอม รวมกับความอ่อนนุ่มของเนื้อวุ้น จึงทำให้ วุ้นมะพร้าวของที่นี่ มีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวทั่วไปมานานกว่าสองชั่วอายุคนเลยทีเดียว ซึ่งในปัจจุบัน ได้มีการพัฒนาปรับปรุงผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น มีหลากหลายรสชาติให้เลือกรับประทาน ทั้งรสดั้งเดิม กาแฟ สลิ่ม ดอกอัญชัน เป็นต้น ด้วยมนต์เสน่ห์ของจังหวัดที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน ดินแดนที่สะท้อนให้เห็นวิถีชีวิตของคนไทย ประกอบกับเป็นจังหวัดที่ไม่ห่างไกลจากกรุงเทพมากนัก จึงทำให้จังหวัดสุพรรณบุรีและจังหวัดกาญจนบุรี เป็นอีกหนึ่งเส้นทางการท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวที่นิยมชมชอบการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ต้องไม่พลาด